ตัวนี้เป็นมัลติมิเตอร์ Aneng CZ ศูนย์ สอง ตัวนี้นะครับ เราก็มา unbox แกะกล่องกันเลย เขาก็จะให้มาแบบนี้ที่ห่อถุงพลาสติกนะครับ ข้างหลังจะมี serial number นี่คือลักษณะของข้างหน้า เริ่มแรกก็ใส่ถ่านนะครับ ข้างหลังก็จะมีน็อต เราก็ไขออก หลังจากนั้นก็จะเป็นถ่านแบบ สาม เอ เล็กๆ ก้อนเล็กนะครับ แล้วก็ใส่ให้ครบเลย สอง อัน ตัวนี้จะใช้ถ่านยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แต่ที่เลือกก็คือเลือก Panasonic มาครับ นี่แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็ขันน็อต จากนั้นเดี๋ยวเรามา test ข้างหน้ากันครับ พอเปิดเครื่องแล้วเราก็จะเห็นแบบนี้ ปุ่มที่สามที่เหมือนพระอาทิตย์ก็คือเปิดแสงไฟหน้าจอตัวนี้ครับให้เห็นชัดขึ้น เนี่ยพอเรากดค้างหน้าจอก็จะติดแบบนี้ พอกดค้างนะครับก็จะดับต่อมาปุ่มที่สองครับที่ขึ้นว่า NCV ไฟฉายคือกดแล้วก็จะมีไฟตรงนี้สองดวง ส่องสว่างได้
ส่วนปุ่มเซตนะครับก็คือไว้สำหรับเปลี่ยนโหมด ตัวนี้เป็นโหมดไดโอด ตัวนี้วัด C ตัวนี้วัด ดี ซี วัด เอ ซี วัดไฟนะครับ วัดฟาเรนไฮต์วัดองศา แล้วก็โหมด auto ของเขา ตัวนี้วัดโอห์มได้นะครับ เนี่ยกดไปก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้ของที่เขาให้มาข้างในก็จะมีสายวัดของเขาด้วยนะครับ สีดำกับสีแดง ตัวนี้เราเอาตัว R มาครับ ก็คือความต้านทานชนิด หกจุดแปด โอห์ม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มวัดกันครับ ใช้โหมด auto นะครับ เขาก็จะวิ่งไปให้เอง เห็นไหมครับ หกจุดแปด โอห์ม พอเราออกมันก็จะวิ่งหาวิ่งหาไปเองครับ นี่คือโหมด auto สนใจอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าที่ปักไว้นะครับ หรือที่ขึ้นไว้หรือลิงก์ที่ขึ้นมานะครับ สามารถกดได้เลยครับตรงไหนก็ได้ หรือเพื่อนๆมีคำถามนะครับ สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ช่องด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาตอบให้นะครับสำหรับมิเตอร์ตัวนี้